สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ 44 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ยังใช้ 1 2 3 4 1 2 3 เป็นหลักนะครับ แต่นำ pattern พื้นฐานต่างๆ มาต่อหน้าหลัง และทายให้เป็นสัดส่วนแปลกๆ ที่ไม่คุ้นเคยครับ เริ่มเลยนะครับ รอบที่ 1 1 2 4 1 4 1 3 4 2 3 4 และ 1 2 1 2 3 4 1 2 3 1 2 4 1 3 4 1 2 3 4 และ 1 2 3 4 2 3 และ 1 2 4 และ รอบที่ 2 1 2 4 1 4 1 3 4 2 3 4 และ 1 2 1 2 3 4 1 2 3 1 2 4 1 3 4 1 2 3 4 และ 1 2 3 4 2 3 และ 1 2 4 และ รอบที่ 3 1 2 4 1 4 1 3 4 2 3 4 และ 1 2 1 2 3 4 1 2 3 1 2 4 1 3 4 1 2 3 4 และ 1 2 3 4 2 3 และ 1 2 4 และ รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ 45 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ